อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งสาม นะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่ง บทที่ สาม การคูณการหาร เป็นแบบฝึกหัดของ สสวท อยู่ในหน้าที่ หกสิบห้า ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าค่ะ เป็น จำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ คือให้หาจำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่านั่นเองค่ะ มาดูกันในข้อที่หนึ่งค่ะ สี่เหลี่ยมคูณ เจ็ดสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง มาดูในส่วนของวิธีทำนะคะ เนื่องจากสี่เหลี่ยมคูณกับ เจ็ดสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง สี่เหลี่ยมเป็นตัวตั้งนะคะ โจทย์ให้หาตัวตั้ง วิธีการหานะคะ เราก็จะนำผลลัพธ์หารด้วยตัวคูณนะคะ ก็จะได้เป็นตัวตั้งออกมาค่ะ แสดงว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หารด้วยตัวคูณ ตัวคูณคือ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ อ่ะ ทีนี้เราจะทราบได้อย่างไรว่าหารออกมาแล้วจะได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้องนำไปหาในกระดาษทดนะคะ อ่ะ ซึ่งเวลาหาเนี่ยก็ต้องมีสูตรคูณแม่ เจ็ดสิบเก้า ซึ่งเราอาจจะตั้งขึ้นมาเอง หาเองหรือไม่ก็ไปเอามาจากใน Google ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรคูณแม่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ที่เราไปหามาใน Google ก็วิธีการหารก็เหมือนวิธีการหารทั่วไปเลยนะคะ เจ็ดสิบเก้า อะไรให้ได้หนึ่งไม่มี ให้ได้สิบสี่ก็ไม่มี แต่ เจ็ดสิบเก้า ที่ใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง มีนะคะ คือ เจ็ดสิบเก้า หนึ่ง เจ็ดสิบเก้า นั่นเอง เราใช้ เจ็ดสิบเก้า สอง ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เจ็ดสิบเก้า สอง เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มันจะเกินตัวตั้งที่เราเอาไปหารนะคะ เราหารแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เท่านั้นนะคะ ก็จะได้แค่หนึ่งครั้งค่ะ เจ็ดสิบเก้า หนึ่ง เจ็ดสิบเก้า ค่ะ จากนั้นเราก็นำมาลบกันค่ะ สองลบเก้าไม่ได้ก็ไปกระจายจากสี่มานะคะ สองก็กลายเป็น สิบสอง สิบสองลบเก้าเหลือสามค่ะ สี่ก็เหลือสามค่ะ สามลบเจ็ดไม่ได้ก็ไปกระจายจากหนึ่งมาค่ะ หนึ่งก็เหลือศูนย์ สามกลายเป็น สิบสาม สิบสาม ลบออก เจ็ด ก็เหลือ หก ค่ะ จากนั้นดึง สอง ลงมาไว้ข้างหลังเลข สาม กลายเป็น หกร้อยสามสิบสอง ค่ะ ทีนี้เราก็นำ เจ็ดสิบเก้า ไปหาร หกร้อยสามสิบสอง เราก็ดูว่า เจ็ดสิบเก้า กี่ครั้งจึงจะได้ หกร้อยสามสิบสอง นะคะ ก็ดูในแม่สูตรคูณของเรานะคะ คือ เจ็ดสิบเก้า แปด ครั้งค่ะ จึงจะได้ หกร้อยสามสิบสอง ค่ะ เราก็ใส่ แปด ด้านบนค่ะ ใส่ หกร้อยสามสิบสอง ด้านล่าง ลบกันก็เหลือ ศูนย์ ค่ะ เราก็จะได้คำตอบแล้วค่ะว่าช่องสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ก็คือมีค่าเท่ากับ สิบแปด นั่นเอง ก็เขียนเลยค่ะว่าจะได้ สี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ สิบแปด จำนวน นับ ที่แทน ด้วย สี่เหลี่ยมคือ สิบแปด นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ตอบเลขไทยค่ะ เสร็จแล้วค่ะในข้อที่หนึ่ง ต่อไปในข้อที่สองค่ะ สี่สิบแปด คูณด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ข้อนี้ให้ตัวตั้งมานะคะ ให้เราหาตัวคูณค่ะ เราก็เขียนแสดงวิธีทำเลยค่ะ เนื่องจาก สี่สิบแปด คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด แสดงว่าการที่เขาให้ตัวตั้งมาแล้วให้หาตัวคูณนะคะ วิธีการคิดก็คล้ายกันค่ะ คล้ายกับข้อที่หนึ่งก็คือเราจะนำผลลัพธ์ตั้งค่ะ ผลลัพธ์ในที่นี้คือ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ค่ะ แล้วหารด้วยตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือ สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งในกระดาษทดเช่นเดิมนะคะ ก็คือ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด หารด้วย สี่สิบแปด ค่ะ อันนี้ก็เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ เราก็ไปค้นแม่สูตรคูณมาใน อ่า ใน Google นะคะ สูตรคูณแม่ สี่สิบแปด ของเราก็ได้มาแล้วนะคะ หรือใครที่ไม่มี อ่า ไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ เราก็ อ่า เราก็จดมาหรือไม่ก็ตั้งคูณเองนะคะ นำ สี่สิบแปด ไปหาร สอง ค่ะ หารไม่ได้ค่ะ สี่สิบแปด หาร ยี่สิบหก ก็ไม่ได้ค่ะ ต่อไปนำ สี่สิบแปด หาร สองร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่ง สี่สิบแปด หาร สองร้อยหกสิบแปด จำนวนที่ใกล้เคียงมากที่สุดก็คือ สี่สิบแปด ห้า สองร้อยสี่สิบ นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็นำมาลบกันค่ะ แปดลบศูนย์เหลือแปด หกลบสี่เหลือสอง สองลบสองเหลือศูนย์ค่ะ ดึงแปดลงมากลายเป็นสองร้อยแปดสิบแปด นำสี่สิบแปดไปหารสองร้อยแปดสิบแปดค่ะ เราก็ดูในแม่สูตรคูณแม่สี่สิบแปดของเราค่ะ ก็จะได้สี่สิบแปด หก สองร้อยสี่สิบแปด ได้หกครั้งค่ะ ลบกันเหลือศูนย์ค่ะ ก็แสดงว่า แสดงว่าตัวคูณของเราเป็นห้าสิบหกนั่นเองค่ะ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับห้าสิบหก จำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือห้าสิบหก ตอบเลขไทยด้วยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะในข้อที่สอง ต่อไปในข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับให้เป็นห้าสิบหกคูณสี่สิบห้ามานะคะ ฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับให้เป็นสี่เหลี่ยมคูณกับยี่สิบสี่มาค่ะ ในขั้นแรกค่ะ เราก็จะต้องหาคำตอบในฝั่งซ้ายของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ ของเครื่องหมายเท่ากับก่อนค่ะว่าคูณกันแล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากห้าสิบหกคูณสี่สิบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยมคูณยี่สิบสี่ ให้เรานำห้าสิบหกเนี่ยไปคูณกับสี่สิบห้าในกระดาษทดนะคะ เราจะใช้วิธีตารางการคูณค่ะ ก็จะไวกว่าคูณแบบปกตินะคะหกสี่ยี่สิบสี่ ห้าสี่ยี่สิบ ห้าหกสามสิบ ห้าห้ายี่สิบห้า จากนั้นบวกตามแนวทแยงค่ะ ศูนย์ก็ได้ศูนย์ สามกับสี่บวกกันได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่งในช่องถัดไปค่ะ สองบวกสองได้สี่บวกทดหนึ่งได้ห้า สองไม่มีตัวบวกก็ใส่ได้เลยค่ะ ก็แสดงว่าห้าสิบหกคูณกับสี่สิบห้าเนี่ยได้คำตอบคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้ พอเราได้มาแล้วนะคะ แสดงว่าในฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย ให้หาตัวตั้ง การที่ให้หาตัวตั้งนะคะ ก็จะคล้ายกับวิธีทำในข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือนำคำตอบหรือผลลัพธ์เป็นตัวตั้งหารด้วยตัวคูณนั่นเองค่ะ แสดงว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบ หารด้วย ยี่สิบสี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่ะ ทีนี้เราก็ มาแสดงวิธีการคิดในกระดาษทดกันเลยค่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบ หารด้วย ยี่สิบสี่ อ่ะ อันนี้ แม่ ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่ง ทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วเนาะ แบบบางคน บางคนมีที่หลังสมุดนะคะ เราก็เปิดที่หลังสมุดของเราได้เลยนะคะ หรือใครจะค้นใน Google ก็ได้นะคะ ยี่สิบสี่ หารสอง ไม่ได้ค่ะ ยี่สิบสี่ หาร ยี่สิบห้า ได้ค่ะ โดยมีตัวใกล้เคียงคือ ยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ เหลือ หนึ่ง ดึง สอง ลงมาค่ะ ยี่สิบสี่ หาร สิบสอง ซึ่งไม่สามารถหารได้ค่ะ เติม ศูนย์ ไปที่ อ่ะ ไปที่ด้านบนนะคะ ก็คือตรงที่เป็นผลลัพธ์นะคะ จากนั้นดึง ศูนย์ ลงมากลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ก็นำ ยี่สิบสี่ ไปหาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ก็ดูในแม่สูตรคูณค่ะ ยี่สิบสี่ อะไรให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบสี่ ห้า นั่นเอง ลบกันเหลือ ศูนย์ แสดงว่า สี่เหลี่ยมของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ค่ะ จะได้ หนึ่งร้อยห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม จำนวนนับ ที่แทนด้วย สี่เหลี่ยมคือ หนึ่งร้อยห้า ตอบเลขไทยก็อาจจะต้องขยับลงมา นิดหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อที่สาม ต่อไปไปดูกันในข้อที่สี่เลยค่ะ เก้าสิบหก คูณอะไรสักอย่างหนึ่งจะเท่ากับ สาม คูณ สี่พันสองร้อยห้าสิบหก นะคะ อ่ะ ก็ทำคล้ายๆกับข้อที่สามเลยค่ะ เนื่องจาก เก้าสิบหก คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ สาม คูณ สี่พันสองร้อยห้าสิบหก ทีนี้เราก็จะต้องไปหาในกระดาษทดค่ะว่า สี่พันสองร้อยห้าสิบหก คูณกับ สาม เนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ สามหกสิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง สามห้าสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สามสองหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สามสี่สิบสอง ได้ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่ะ ในขั้นตอนต่อไปก็คือสี่เหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งของตัวคูณ ก็คือเราต้องหาตัวคูณนั่นเอง ในการหาตัวคูณนะคะ เราก็จะนำผลลัพธ์เป็นตัวตั้ง แล้วก็หารด้วยตัวตั้งนั่นเอง แสดงว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด หารด้วย เก้าสิบหก พอมาถึงในขั้นตอนนี้เราก็ไปจัดการตั้งหารในกระดาษทดเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ สูตรคูณแม่ เก้าสิบหก นะคะ ซึ่งเราอาจจะตั้งเองหรือว่าไปหาใน Google มาก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ไปหาใน Google มา ขออภัยนะคะ อ่ะ ดูนะคะ เก้าสิบหก หาร หนึ่ง ไม่ได้ หาร สิบสอง ไม่ได้ แต่หาร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ค่ะ ได้ หนึ่ง ครั้ง คือ เก้าสิบหก หนึ่ง เก้าสิบหก นั่นเอง เจ็ด ลบ หก เหลือ หนึ่ง สิบสอง ลบ เก้า เหลือ สาม ดึง หก ลงมาไว้ข้างหลังเลขหนึ่ง กลายเป็น สามร้อยสิบหก ค่ะ เก้าสิบหก อะไรใกล้เคียง สามร้อยสิบหก มากที่สุดก็คือ เก้าสิบหก สาม สองร้อยแปดสิบแปด นะคะ ในขั้นนี้เราก็ลบกันเหมือนเดิมค่ะ หก ลบ แปด ไม่ได้ก็ไปกระจายจาก หนึ่ง มา หก ก็กลายเป็น สิบหก ค่ะ สิบหก ลบ แปด เหลือ แปด หนึ่ง ก็กลายเป็น ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ ลบ แปด ไม่ได้ก็ไปกระจายจาก สาม มา สาม เหลือ สอง ค่ะ หนึ่ง ก็กลายเป็น สิบ สิบ ลบ แปด เหลือ สอง ค่ะ สอง ลบ สอง เหลือ ศูนย์ จากนั้นเราเหลือ แปด ที่ตัวตั้ง หนึ่ง ตัวเราดึงลงมาค่ะ ไว้ข้างหลังเลข แปด ก็กลายเป็น สองร้อยแปดสิบแปด นำ เก้าสิบหก ไปหาร สองร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ก็ดูว่า เก้าสิบหก อะไรใกล้เคียงหรือมีค่าเท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด นั่นก็คือ เก้าสิบหก สาม สองร้อยแปดสิบแปด นั่นเอง ก็แสดงว่าสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยจะมีค่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ค่ะจะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม จำนวนนับ ที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดหน้า หกสิบห้า เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ